เดินหาจักรยานจ้ะ ออกออกฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น คือเราแจ้งตำรวจไว้แล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้ตำรวจจะช่วยได้แค่ไหน เราบอกว่าเราขอดูกล้องวงจรปิดด้วยเพราะว่า เมื่อวานนี้เรายังเห็นเลยค่ำๆเรายังเห็นเลยอะ แล้วมาเช้านี้มันไม่เห็นมันแสดงว่ามันโดนขโมยตั้งแต่เมื่อคืนไง นี่ก็ไม่ใช่ของเรา ไอ้คนขโมยมันคง ไม่เอามาจอดไว้ข้างนอกอย่างนี้หรอกมันคงยกขึ้นอพาร์ตเมนต์มันน่ะ อืม แม่บอกแมทเอ้ยอย่าขี้เกียจที่จะยกจักรยานขึ้นนะ จักรยานมันไม่ยังไม่ได้เก่านะทุกคนมันยังใช้ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนจ้ะ ก็เข้าใจแมทธิวมันเหนื่อยไงปั่นแล้วเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจยกขึ้นบ้านไงทุกคน มันก็เลย <laughs> มันก็เลยหายไง ขี้เกียจยกขึ้นบ้านมันก็ต้องหายจ้ะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครจะเอาไป แต่เราเห็นเราจำได้เลยแหละของเราเป็นยังไงอันนี้ไม่มีจ้ะ เราเห็นเลยเราจำได้แหละของเราอ่ะมันมีเชือกมัดอยู่ไอ้ตรง ไอ้ตะกร้าใส่ของ นี่ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็คงไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีจ้ะเดี๋ยว นี่ไม่มีตะแกรงโอ้ไม่มี ไม่มีที่ใส่ของ ดูตรงนี้สิ มันเอาไปมันก็คงยกขึ้นบ้านตามที่บอกจ้ะใครมันจะเอามาวางไว้ข้างเอเอจอดไว้ข้างนอกเนาะ ใครมันจะจอดไว้ข้างนอก ให้เราเห็น เดี๋ยวตอนค่ำๆจะมาดูอีกทีจ้ะ ตอนค่ำๆ ตรงนี้ดูแล้ว ไม่ใช่ดูแล้วคือ ไม่มีจ้ะ ไม่ใช่ของเราเลยแหละ ไม่เห็นเลยทุกคน มันคงปั่นไปทำงานหรือไม่มันก็ยกขึ้น บ้านมันอะ โอ้ยถ้าแม่เห็นนะ แล้วรู้ว่าใครเอานะโอ้ยไม่อยากจะพูดถึงตัวเองเลย โมโหมากที่แมทธิวมาบอกคือไม่ได้โมโหแมทธิวนะทุกคน คือโมโหไอ้หัวขโมยนี่แหละ แมทธิวมันจอดจักรยานไว้เนี่ยทุกคนเนี่ย แล้วมันหายอ่ะ มันหายแล้ว มันหายไปเลยอ่ะ